เรื่องของการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร นอกจากพื้นที่ของผู้คนในกรุงเทพมหานครในส่วนกลางแล้ว อีกด้านหนึ่งนะคะยังมีคนกรุงเทพมหานครที่อาศัยอยู่บริเวณแถบชายฝั่งทะเลนะคะ เป็นผู้คนในกรุงเทพมหานคร แน่นอนว่ามีความคาดหวัง และต้องการที่จะเห็นนโยบายที่ตอบสนองกับคนกลุ่มนี้เช่นเดียวกันค่ะ ติดตามเกาะติดเลือกตั้งมหานครจากคุณดวงดาวอิสริยะค่ะ
บางขุนเทียนเป็นเขตเดียวของกรุงเทพมหานครนะคะที่มีพื้นที่ติดทะเล การกัดเซาะชายฝั่งจึงเป็นปัญหาเฉพาะของที่นี่ค่ะที่จำเป็นต้องได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วนแล้วก็ตรงจุดเพราะหมายถึงความมั่นคงในที่อยู่อาศัยและที่ทำกินแต่ว่าจนถึงวันนี้นะคะปัญหากัดเซาะชายฝั่งบางขุนเทียนนั้นก็ยังไม่คลี่คลายค่ะและก็เป็นเรื่องหลักนะคะที่คนในพื้นที่อยากฝากถึงว่าที่ผู้ว่ากทมคนใหม่
กองไม้ไผ่หลากขนาดเลียบถนนคลองพิทยาลงกรณ์เป็นส่วนหนึ่งจากการจัดซื้อโดยผู้รับเหมาตามโครงการของกรุงเทพมหานครเพื่อสร้างแนวไม้ไผ่แก้ปัญหากัดเซาะชายฝั่งบางขุนเทียน แต่จากการคัดแยกกลับพบว่าใช้ได้จริงไม่ถึงครึ่งเพราะขนาดและประเภทไม้ไผ่ไม่ตรงตามรูปแบบที่กำหนดและศึกษาจากต้นแบบในพื้นที่ใกล้เคียง นี่จึงกลายเป็นความกังวลของคนในพื้นที่ถึงประสิทธิภาพการรับมือกับแรงคลื่นและยังส่งผลถึงข้อกังขาในการแก้ปัญหาของกทม
อาจจะเป็นด้วยนักวิชาการเขาไม่ได้ลงมาในพื้นที่จริงๆคือมาเรียนรู้พื้นที่จริงๆว่าเออ ชาวบ้านเขาทำกันแบบไหนเหมือนว่าเอาเอารูปแบบจากชาวบ้านไปภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะแล้วก็ไปปรับเปลี่ยนเนื่องด้วยจากการประมูลหรือว่าอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะเราก็ไม่รู้นะว่าแนวทางของกทมเรื่องการแก้ไขปัญหาการการกัดเซาะชายฝั่งเนี่ยค่ะเขาจะทำแบบ ต่อเนื่องหรือเปล่า
วิถีชายคลองที่ได้รับผลกระทบจากการกัดเซาะยังเป็นอีกปัญหาใหญ่ของพื้นที่บางขุนเทียน เสาปูนชะลอคลื่นที่สร้างกันเองกลายเป็นประการเฉพาะหน้ารักษาที่อาศัยและประคองสถานการณ์ไม่ให้เลวร้ายมากขึ้น
เราก็อยากให้มาดูบ้างนะชาวบ้านเขาอยู่กันยังไง ก็ไม่เคยมีหน่วยไหนมาดูเลย ผู้ว่ามาเหมือน ลงเหมือนเลือกเลือกเบอร์ผู้ว่าแล้วก็ไปมาเจอหน้าแล้วก็ไป ที่ให้ความหวังไว้แล้วก็ไม่เคยเห็นหน้าเลยเห็นหน้าที่วันแค่เลือกตั้งอย่างเดียว
ที่ผ่านมาหน่วยงานท้องถิ่นอย่างกรุงเทพมหานครเดินหน้าแก้ปัญหาด้วยหลากหลายวิธีแต่คนในพื้นที่ก็ยังไม่เห็นวี่แววผลลัพธ์ การเลือกตั้งผู้นำมหานครคนใหม่พวกเขาหวังว่าปัญหานี้จะถูกให้ความสำคัญและแก้ไขอย่างจริงจัง ออนศินี อมรโมลี ไทย พี บี เอส รายงาน
ชายฝั่งบางขุนเทียนเจอกับปัญหากัดเซาะเฉลี่ยปีละ สามสิบ เมตรค่ะ ปัจจุบันนั้นมีพื้นที่ชายฝั่งหายไปประมาณ แปดร้อย เมตรแล้วนะคะ นักวิชาการคำนวณว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือว่าอีก เจ็ด ปีข้างหน้าหากไม่มีการแก้ไขปัญหาด้วยวิธีการใดๆ พื้นที่ชายฝั่งบางขุนเทียนจะถูกกัดเซาะเข้าไปอีกประมาณ สามร้อย เมตรค่ะ คราวนี้มาฟังนโยบายเรื่องนี้ของบรรดาผู้สมัครผู้ว่ากทมกันบ้างค่ะ
ผมว่าเรื่องนี้ ก็จะต้องทำงานร่วมกับรัฐบาล นะครับวางแผนร่วมกันเพราะส่วนหนึ่งรัฐบาลต้องทำ ส่วนหนึ่งกทมต้องทำ นะครับว่าเราจะร่วมในวางแผนเลยคือกรณีแบบนี้ผมว่ามันเป็นปัญหาระดับชาติ นะครับมันไม่ใช่ปัญหาแค่ท้องถิ่น
ต้องออกแรงแล้วก็มีงบประมาณเพียงพอที่จะไปทำอย่างไรที่จะมีเขื่อนหรือว่ามีการป้องกันการกัดเซาะจริงจังมากกว่าการที่เราใช้ภาคประชาชนหรือภาคสังคมทำนะครับและถ้าเราทำแล้วมีความก้าวหน้าพื้นที่อื่นก็จะได้ทำตามด้วยในส่วนสมุทรปราการอื่นๆเนี่ยครับ
ชายทะเลบางขุนเทียนเป็นระยะทาง สี่จุดเจ็ด กิโล เราจะทำมีแผนได้ทำทีกอย เจ็ด กิโลครับ รอบ รอบพื้นที่ตรงนี้ นะครับ เพื่อให้ดินตะกอนเนี่ยตกอยู่ระหว่าง ไอ้คลองสี่ซอย กับ ฝั่ง
ก็ถมทะเลไปแล้วกั้นเขื่อนกำกันไอ้นี่ storm surge เนี่ย นะกำเพราะว่าอีกแปดปีเนี่ยอดีตอธิบดีกรมอุตุบอกว่ากรุงเทพจะโดนน้ำท่วมอย่างร้ายแรง
มีทั้งกระจายอำนาจการแก้ไขปัญหาไปให้กับชุมชน แล้วก็กทมจัดการเองนะคะด้วยโครงสร้างแข็งและก็อ่อนชายทะเลบางขุนเทียนนั้นเป็นส่วนหนึ่งของชายฝั่งอ่าวไทยตอนบนค่ะ หรือว่าอ่าวรูปตัวกอที่มีลักษณะเป็นหาดโคลนทำให้เรื่องของการแก้ปัญหามีความซับซ้อนมากกว่าหาดทรายนะคะ เพราะว่านอกจากจะต้องลดความแรงของกระแสคลื่นแล้ว ยังต้องดักจับตะกอนเลนที่มีน้ำหนักเบา และใช้เวลาพอกพูนนานเอาไว้ให้ได้ค่ะ นักวิชาการฝากถึงว่าที่ผู้ว่ากทมคนใหม่ที่จะเข้ามาแก้ปัญหานี้นะคะว่าตามหลักวิชาการนั้นควรใช้ธรรมชาติต่อสู้กับธรรมชาติก่อน หากไม่ประสบความสำเร็จจึงค่อยใช้โครงสร้างอ่อนค่ะ
เราต้องคิดถึงมาตรการแบบอ่อนก่อนนะฮะในแง่ผู้ออกแบบผมก็ผู้ออกแบบนะฮะผมก็ต้องคิดว่ามาตรการแบบอ่อนเพราะมันไม่หนึ่งไม่เสียงบประมาณนะไม่เสียเวลาไงฉะนั้นก็คือภูมิปัญญาชาวบ้านนั่นเองมาตรการแบบอ่อนจะเป็นสักปักเสาจะเป็นปลูกป่าชายเลนนะจะเป็นเสริมคันดินอันนี้ก็เป็นมาตรการแบบอ่อนทั้งนั้นนะต้องคิดถึงตัวนั้นก่อน ว่าอยู่เอาอยู่หรือไม่หลังจากนั้นค่อยมาคิดถึงมาตรการแบบแข็งนะเช่นจะทำเป็นเขื่อนกั้นคลื่นหรืออะไรก็ว่าไปนะอันนั้นเป็นทางเลือกสุดท้ายนะครับ
ศาสตราจารย์เสรีเพิ่มเติมนะคะว่าไม่มีวิธีใดจะเป็นสูตรสำเร็จในการแก้ปัญหากัดเซาะชายฝั่งให้กับทุกพื้นที่ได้ ทุกวิธีต่างก็มีข้อจำกัด แต่การแก้ปัญหาจึงขึ้นอยู่กับผลการศึกษาสภาพพื้นที่ในทุกมิติ และก็ความเห็นที่ตรงกันในแนวทางแก้ปัญหาของทุกภาคส่วนค่ะ